แคลเซียมโบรอนนะคะ ตัวการเร่งผลดก ถามกันมาเยอะมากเลยวันนี้จัดให้แล้วค่ะลูกค้าค่ะ แคลเซียมโบรอนนะคะ ขอย้ำก่อนเลยทุกพืชที่มีดอกมีผลนะคะ ฉีดพ่นเนี่ยดีกว่าไม่ฉีดแน่นอนลูกค้าล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เป็นตัวกระตุ้นการติดดอกติดผลนะคะ ผสมเกสรติดดีขั้วเหนียวผลดกค่ะขั้วแข็งแรงด้วยลูกค้าติดดอกก็จะไม่ร่วงติดผลแล้วก็จะไม่ร่วงค่ะ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเพิ่มคุณภาพและปริมาณผลผลิตเลยค่ะ เป็นตัวเคลียร์น้ำตาลไปสู่ผลผลิตค่ะลูกค้านะ ขยายขนาดผลค่ะ เนื้อแน่นหวานกรอบ รสชาติดีสีสวยด้วยค่ะลูกค้านะ ทุกพืชที่มีดอกมีผลฉีดเถอะค่ะ ดีกว่าไม่ฉีดแน่นอนนะคะ เช่นอย่างแรกเลยลูกค้าแตงกวาค่ะ ถ้าขาดเนี่ยระวังเรื่องผลงอ รสชาติขมผิวจะไม่ตึงไม่สวยนะคะ ลูกค้าค่ะ และแตงโม ระวังเรื่องไส้ล้มค่ะลูกค้านะ เขาช่วยป้องกันเรื่องไส้แกนนิ่มค่ะ ในพริกลูกค้าห้ามขาดเป็นอันขาดเลย ระวังเรื่องกุ้งแห้งเทียมนะคะนะ อาการคือจะไหม้จากปลายลูกมาเลยค่ะลูกค้า และในมะเขือค่ะ ระวังเรื่องก้นผลเน่าค่ะลูกค้านะ ถามกันมาเยอะมากเลยค่ะ มาสองตัวเด็ดตัวขายดีเลยค่ะ ลูกค้าตัวแรกกันเลยนะคะนะ โบนัสจากหวีทองค่ะ เป็นแคลเซียมโบรอนแล้วก็แมกนีเซียมนะคะ ลูกค้านะ ก็ใช้งานได้ค่ะ และอีกตัวหนึ่งค่ะลูกค้าแซดโบเกรสค่ะลูกค้านะ ขนาด หนึ่ง ลิตรเลยค่ะ เป็นสูตรเข้มข้นเลยค่ะ ขวดนี้ผสมน้ำได้มากถึงพันลิตรเลยลูกค้า ก็เลือกใช้งานได้เลยค่ะลูกค้านะ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ ดอกเหมือนแบบชุดนะคะเลยลูกค้านะ ดอกดกแบบนี้เลยค่ะ